กกกรีบเปิดประตูคำสั่งซื้อจะเลยเวลาแล้วครับลูกค้า ก็แกใครสั่งเดลิเวอรี่ ผู้บัญชาการคนใหม่ของภูมิภาคทหาร ผู้บัญชาการที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องหนึ่งในหนังสือพิมพ์หยุนซือ <laughs> อุปปาก ริง หืม น้องสาวเหรอ ในที่สุดพี่ก็รับโทรศัพท์ได้สักที ทะเบียนสมรสในมือของมู่เซียนเยเป็นของจริง พี่กับมู่เซียนเยแต่งงานกันแล้วจริงๆหรอ ทะเบียนสมรสอะไรกัน มีหน้าล่ะเรื่องนั้น สวย ฮะ เฮ้ย ใช่จริงๆทะเบียนสมรสเป็นของจริง พูดไปกี่ร้อยรอบแล้วอย่ามารบกวนฉันอีก ไอ้เด็กคนนี้มันเอามีดของฉันไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อะฮัมอะฮัมในเมื่อทะเบียนสมรสเป็นของจริงเอาสร้อยคืนฉันมาฉันจะมีธุระต้องรีบไปทำ บุบสลายอะไรกันใครหายาก พี่จะรีบอะไรขนาดนั้นไปจดทะเบียนสมรสกับพี่เขาตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะ ถ้าอย่างนั้นน้องสาวคนนี้จะต้องเข้าร่วมแล้วล่ะ หืม เสียงอะไรกัน เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น คุณนายรอคอยมานานขึ้นรถเถอะครับ คุณนาย ต่อหน้าฉันลูเชียทำเป็นจนเช่ารถดีๆที่นี่มาเพื่ออวด นายมาได้ยังไง ท่านประธานไม่กล้ามาด้วยตัวเองเลยให้ผมมารับคุณแทนตอนนี้กำลังรออยู่ในอพาร์ตเมนต์ของคุณนาย ฉันจะไปที่บ้านมู่เองถ้านายกล้าตามฉันมานายตายแน่เข้าใจแล้วใช่ไหม อืม นี่เขาเชื่อฟังใช่ไหมเนี่ย นี่นายเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของลูเซียเหรอ ทำไมถึงไม่เคยเห็นหน้าเลยล่ะ เชิญครับคุณนาย นายไม่สนใจฉันเหรอ นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร หื รีบไปเถอะไม่รู้ว่าหมาที่ไหนมาส่งเสียงดังแถวนี้ ครับคุณนาย แกกล้าไปเหรอเชื่อไหมว่าฉันจะให้ตระกูลซูจัดการกับแกได้ยินไหม เป็นโรคประสาทเหรอ หืม นี่มันเป็นของจริงเหรอทำให้รู้สึกว่าสีมันค่อนข้างมืดหม่นไปหน่อยคงไม่หลอกกันอีกใช่ไหม คุณนายครับ หืม ถอดแว่นออกน่าจะดีขึ้นนะครับ ใช่แล้ว <laughs> ที่หยกเส้นนี้ดูคุ้นตามาก จริงเหรอนายเคยเห็นเหรอ แค่รู้สึกคุ้นตาไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่เป็นของคุณนายใช่ไหมครับ ก็คงอย่างนั้นสินะของแบบนี้ตามท้องถนนก็คงมีปกติ นี่เป็นของของฉัน ริง สถานีตำรวจ ใช่ๆเมื่อวานฉันเป็นคนแจ้งความคุณว่า คุณติดต่อเขาได้แล้วเหรอคะ เขาไม่เป็นอะไรใช่ไหมเขาทำไมถึงไม่ติดต่อฉันมาล่ะคะ ได้แล้วครับติดต่อเขาได้แล้วคุณหยุนโม่ไม่เป็นอะไร อุปกรณ์สื่อสารได้รับความเสียหายรอซ่อมแซมแล้วจะติดต่อคุณกลับไปครับ ทำตามที่นายได้ขอแล้ว ไปไหน ผมจะไปไหนก็เรื่องของผม น้องรัก พี่เคยบอกแล้วใช่ไหม ถ้าฉันจับได้ก็กลับไปสืบทอดธุรกิจของครอบครัวอย่างเชื่อฟัง ผมไม่เรื่องจำเป็นต้องไปเจอคนคนหนึ่งจริงๆแค่แป๊บเดียว ลินลูจับตัวประกันขึ้นรถ โอเคโอเค พี่ลูผมเดินเองได้ พูดจริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้บีบคอที่หน้าคลังสินค้า สาวงามปืนใหญ่ และอย่างเดลิเวอรี่ไม่ใช่พี่ใช่ไหมพี่ลู ฮ่าฮ่าผมรู้นะ คนที่จำเป็นต้องไปเจองั้นเหรอ น่าสนใจ ตรวจดูน้องสะใภ้ในอนาคตของฉันสิ เธอเป็นใครกัน คุณนายถึงแล้วครับ ท่านประธานรอคุณอยู่ด้านใน มู่เสี่ยวโหลไม่อยู่แล้ว นายต้องเรียกฉันแบบนี้ก็ได้ เรียกเหมือนแต่ก่อนก็ได้ ท่านประธานบอกว่าถ้าไม่เรียกแบบนี้จะหักเงินเดือน 1 ครั้งหัก 1 เดือน ก็ได้ พูดไปโรจะเหยียนนั่นมาที่บ้านฉันทำไมกัน ในกรณีที่ถูกเพื่อนบ้านเห็นเข้าใจผิดแล้วจะทำยังไงล่ะ ช่างเถอะ ตอนนี้เป็นเวลาทำงานไม่เห็นง่ายๆขนาดนั้นหรอก คุณนายสวัสดีตอนบ่ายค่ะ ฮะ ฮะ หลู่เจ๋อเหยียน หลู่เจ๋อเหยียนนายตายแน่ ฮะ นี่มันคืออะไรกัน โจรปล้นเหรอ หลู่เจ๋อเหยียนล่ะ หลู่เจ๋อเหยียน ถ้านายกล้าสร้างปัญหาในห้องนอนของฉัน นายตายแน่ นายกำลังทำอะไรอยู่ ช่วยเธอเก็บกระเป๋า นายเก็บอย่างนี้เหรอ แต่ว่านายเก็บกระเป๋าให้ฉันทำไมกัน ฉันไม่ได้จะย้ายบ้านสักหน่อย ย้ายไปที่บ้านของฉัน หืม ฉัน ฮะ ฉันไม่ใช่คนที่ไร้ที่อยู่สักหน่อย ทำไมต้องไปที่นั่นด้วย หืม เธอลืมแล้วเหรอ ตอนนี้พวกเราเป็นสามีภรรยากันแล้ว หรือว่าเธออยากให้ฉันย้ายมาที่นี่ อะไร อะไรนะ สามีภรรยา นายก็รู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์ของฉันไม่เหมือนกัน นายมองฉันแบบนี้ทำไม นายจะทำอะไรนะ มีอะไรก็พูดกันดีๆ อย่ามามั่วๆซั่วๆนะ หลักฐานทางกฎหมาย นายซ่อนสิ่งนี้ไว้ที่ไหนน่ะโรคจิต ดูจะเย็นถอดรหัสโครงสร้างเสื้อผ้า มันไม่เจ็บเหรอที่เก็บไว้ตรงนั้นน่ะโรคจิต ตกลงฉันเข้าใจแล้ว รีบไปทำความสะอาดบ้าน ไม่เช่นนั้นเจ้าของบ้านจะดุฉัน เออ เสียงดังกำลังทำความสะอาด นายกำลังทำความสะอาดหรือกำลังรื้อบ้านอยู่เนี่ยนาย ทำไมหรอ ไม่มีอะไร นายทำความสะอาดอย่างรวดเร็วมันน่าประทับใจ <laughs> อย่ากังวลมู่เชนเย มันเป็นแค่การแต่งงานและการอยู่ร่วมกันใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไปกัน ตกดึกวิลล่าตระกูลลู แม้ว่าฉันจะตกลงแต่งงานและอยู่ด้วยกันกับเขา ฉันก็ไม่เคยคิดเลยว่าทุกสิ่งจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ฉันต้องอยู่ร่วมกับลูเจเหยียนหรอ สามีภรรยาอยู่ห้องเดียวกันไม่ใช่เรื่องปกติหรอคะ คุณชาย คุณอยู่ที่นี่ ดังนั้นฉันจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป เรียกหาฉันหากคุณต้องการอะไร มีอะไร ถ้ามีอะไรก็พูดกับฉันได้เลย ไม่มีอะไร ฉันเหนื่อยขอไปนอนก่อน ตอนนี้ทำไมเร็วจัง ฉันแค่อยู่ดีๆก็รู้สึกง่วงขึ้นมาไม่ได้หรือไง งั้นเธอไปอาบน้ำก่อนสิ ใครสนใจล่ะ คืนนี้เป็นคืนแรกของเราในฐานะคู่บ่าวสาว อย่าเผลอหลับล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันคงจะสามารถ ฉันขอเตือนนายอย่ามามั่วซั่วกับฉันนะ นาย เย่เย่เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เธอต้องยอมรับฉันไม่ช้าก็เร็ว ครอบครัว เอาละไปนอนเถอะฉันจะไม่แตะต้องเธอ ในที่สุดฉันก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วเหรอ ตูเจอเหยียนอย่าไป เกิดอะไรขึ้นไม่ชินกับเตียงเหรอ อ๋อ หืม แย่แล้ว เอาแทนอาหารเป็นพิษ รีบเอาน้ำมาให้มันหน่อยเร็ว อา ขอโทษด้วยครับ อย่าสนใจผมเลย ฉันจะไปเปลี่ยนชุดข้างบน ฉันบอกไปแล้วว่า2วันนี้อย่ามารบกวนฉัน เรื่องที่จำเป็นต้องให้คุณจัดการด้วยตัวเองครับ โอ้ ใช่แล้ว นี่คือคำเชิญสำหรับงานเลี้ยงวันเกิดของผู้อำนวยการหลัวของหลัวกรุ๊ปสำหรับคุณและเพื่อน หลัวกรุ๊ป นายต้องการให้ฉันจัดการกับคำเชิญจากธุรกิจครอบครัวที่ฉันไม่รู้จักเหรอเนี่ย แน่นอนว่าไม่ แต่ว่าประธานหลัวบังเอิญเป็นคู่หมั้นเก่าของคุณนายครับ ดังนั้น โอ้ คู่หมั้นเก่า นายหมายถึงคนที่มีความสูงเพียง 177 เซนติเมตร ด้วยดวงตาที่เหี่ยวเฉา จมูกที่คดเคี้ยว ริมฝีปากหน้า แอดขอผ่านแล้วกันนะ เยอะเกิน ว้าว สุดยอด ชื่อเขาชื่อหลัวอะไรนะ คุณจำได้ถึงกรุ๊ปเลือดของเขาด้วย อย่าแสร้งทำเป็นลืม ชื่อของเขานั้นมันปลอมเกินไป ตัดเงินเดือน เหมือนว่าเขาจะชื่อหลัวหยางนะครับ ชื่อนี้ย่อมยากที่จะจำได้ เนื่องจากเขาเชิญฉันอย่างจริงใจ ดังนั้นฉันจะไปดู แล้วแต่คุณเลยครับ หืม เหมือนว่าจะเป็นโทรศัพท์ของคุณนายนะครับ ยุนโม พี่คิดถึงผมไหม เฮ้เฮ้ เรื่องคราวก่อนเคลียร์แล้วใช่ไหม ฮัลโหล ไปสืบมาไอ้เด็กหยุนโม่นั้นช่วงนี้มันทำอะไร หากเราตรวจสอบอย่างหยาบคายเกินไป เราอาจเตือนเจ้านายหนุ่มของตระกูลหยุนมันยากที่จะอธิบาย จะได้ให้โบนัสเพิ่ม รับทราบครับท่านประธาน ลู่เจอเหยียน นายเห็นโทรศัพท์ฉันไหม ฉันไม่รู้ว่าเอาไปวางไว้ที่ไหนน่ะ หล่นอยู่ที่โซฟา อ๋อ นายไปได้แล้ว คุณยังไม่ได้จัดการเอกสาร นอกจากนี้ยังมีการประชุมที่ถูกพลัดกลับไปแล้ว3วันแล้ว วันนี้คุณจำเป็นต้องไป อะไรกัน ทำไมถึงมองมาที่ฉัน ถ้านายมีธุระ นายก็ไปจัดการก่อน ฉันอยู่คนเดียวได้ งานให้ฉันไปด้วยเป็นไง ยังไม่เคยเห็นบริษัทนายพอดีเลย อืม โอเค แผนสำเร็จ มันสูงมาก ขนาดของมันเป็น2เท่าของหลัวกรุ๊ป สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนี้เป็นของหลูกรุ๊ปหรอ หลูกรุ๊ปขยายเกินกว่าอาคารเดียว คุณเป็นพนักงานต้อนรับของหลูกรุ๊ป ตอนนี้คุณจะมีโอกาสตรวจสอบอาคารไม่ช้าก็เร็ว จริงๆเหรอ <laughs> รอฉันข้างในนะ ฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ ไม่ต้องรีบ นายไปเถอะ หืม มองรอบๆ รอให้นายกลับมานะ จุ๊ฟ หล่อนเป็นใคร ทำอะไรนะ่ะ ฉันคิดว่าฉันเห็นแขกคนหนึ่งในสำนักงานของประธาน ดังนั้นฉันคิดว่าฉันจะเสิร์ฟกาแฟสักถ้วย ฉันจะทำมันเอง ต่อจากนี้ไปอย่าทำสิ่งที่ไม่จำเป็น เว้นแต่คุณจะได้รับคำเรียกใช้ ค่ะ ว้าว ดูจะเหยียนมีหนังสือไม่น้อยเลยนะเนี่ย แต่มีแต่หนังสือที่น่าเบื่อไม่มีประโยชน์ เอ๊ะ ชั้นหนังสือนี้ทำไมอยู่ๆก็ขยับเองล่ะ มีหนังสืออยู่ข้างหลังอีกหรอ คุณนาย ฮะ หากคุณเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังชั้นวางหนังสือ ท่านประธานคงจะโกรธน่าดูเลย อ๋อ ขอโทษ ฉันแค่อยากอ่านหนังสือเหล่านี้ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าตู้หนังสือจะเคลื่อนไปเอง มีเอกสารสำคัญบ้าง ฉันสัญญาว่าไม่เห็นอะไรเลย ไม่เป็นไร มันเป็นเพียงความสนใจส่วนตัวของท่านประธาน ความสนใจอะไร ลึกลับขนาดนั้นเลย ผมจะไปที่ห้องประชุมก่อน หากคุณต้องการอะไร คุณสามารถโทรไปที่เลขาของท่านประธานที่บนโต๊ะทำงานของเขา อืม โอเค รู้สึกเวียนหัว เมื่อคืนนี้ฉันนอนไม่หลับ ฉันจะต้องไปห้องน้ำเพื่อล้างหน้าให้ตื่น ฮะ คุณทำอะไรเนี่ย คุณทำลายเสื้อผ้าใหม่ของฉัน ขอโทษ ฉันไม่ตั้งใจเท่าไหร่ ฉันจะจ่ายคืนให้คุณ จ่ายคืน เธอจ่ายไหวหรอ คุณแกล้งทำอะไร คุณแสร้งทำเป็นตกเป็นเหยื่อหรือไง คุณเป็นผู้หญิงคนนั้นที่เพิ่งเข้าออฟฟิศของประธานหลู่ใช่ไหม คุณมีใบหน้าที่สวย ไม่น่าแปลกใจที่คุณสามารถเข้าใกล้ประธาน คุณเป็นใคร คุณต้องการจะทำอะไร ไม่อย่างนั้นให้ฉันกรีดหน้าของคุณ และคุณไม่ต้องจ่ายคืนให้ฉันสำหรับเสื้อผ้าเหล่านี้คุณคิดว่าไง ฮะ คนนี้แปลกๆ แต่ร่างกายก็แปลก มาดูกันว่าคุณจะเกลี้ยกล่อมประธานด้วยใบหน้าที่มีรอยแผลเป็นได้ยังไง แย่แล้ว อี อ๋อ เย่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  ประธานหลู่ฉันอธิบายได้ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ชนฉันและทำท่าทีแปลกๆเราเถียงกันเล็กน้อย ทำไมเธอไม่ฟื้น เธอทำอะไร ฉันไม่รู้เธอเป็นลมเธอเอง ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย โยนเธอออกไปและจับตาดูเธอ โทรหาหมอมาที่นี่ด่วน ครับ ปล่อยฉัน มันไม่เกี่ยวกับฉันจริงๆฮะ ให้โอกาสฉันอีกครั้ง มันไม่ใช่ฉันจริงๆ โอ๊ย ลากเธอออกไป เธอไม่มีไข้ ทำไมเธอถึงไม่ตื่นขึ้นมา หมออยู่ที่ไหน ผมโทรเรียกแล้วครับ เดี๋ยวก็มา อะไรนะ หนีไปแล้ว ภารกิจล้มเหลวค่ะคุณเฟิง ประธานหลู่ของคุณคอยจับตาดูเธอ เข้าใจแล้ว หญิงสาวของตระกูลเฟิง เฟิงรูเกอร์ เธอไม่ทิ้งร่องรอยไว้ใช่ไหม เธออย่าทำให้ฉันเสียหายล่ะ ไม่ต้องกังวล เพราะเขาอาจคิดว่าฉันเป็นคนที่คลั่งไคล้หลู่เจอเหยียน พวกเขาจะไม่ค้นพบสิ่งที่ฉันทำ หาเรียกเขามาได้ยังไง คุณหนานซาวมาพอดีครับ มีแค่เขาที่มาเร็ว ฉันได้ยินนะ ฉันตรวจสอบเธออย่างรอบคอบหลายครั้ง และฉันสามารถพูดได้อย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอแค่นอนหลับ ฮะ พวกคุณยืนอยู่ข้างๆฉันทำไมกัน เธอรู้สึกยังไงบ้าง เธอรู้สึกไม่สบายไหม ฉันไม่เป็นไร ฉันนอนเต็มอิ่ม พลังงานฉันกลับมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการจะกรีดใบหน้าของฉัน เธออยู่ที่ไหนฉันจะฆ่าเธอ ข้อมูลในบันทึกบริษัทของเราเป็นของปลอม ผมได้มอบหมายสื่อให้ทำการตรวจสอบแล้ว เธอหนีไปเหรอ งั้นช่างมันเถอะ ทำไมอยู่เธอถึงหลับได้ล่ะ ฉันไม่รู้ อยู่ดีๆก็รู้สึกง่วงนอน หากคุณยังกังวลอยู่ ฉันสามารถเจาะเลือดและนำกลับไปตรวจได้นะ ไม่ไม่ไม่ เมื่อคืนฉันแค่ไม่ได้นอน แค่เหนื่อยมากเฉยๆ อ๋อ ดีมากเพื่อน เตรียมพร้อมบนฐานเมื่อคืนนี้ นี่คือผู้หญิงที่นายตามจีบเหรอ เรียกเธอว่าพี่สะใภ้ โอเคโอเคฉันรู้แล้ว เห็นนายด้วยวิญญาณต่ำ นายอาจไม่รู้วิธีนัดเดทใช่ไหม ปล่อยให้พี่ใหญ่สอนเคล็ดลับอีกอย่าง มันเป็นแบบนี้ เออ พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าไม่อยู่นายก็อยากดูหนังล่ะ ถามเรื่องงานเพื่อนัดเดท อ่ะ ซื้อตั๋วแล้ว หนังสยองขวัญ เธอกลัวเหรอ เราไม่ดูมันก็ได้ถ้าเธอกลัว เฮ้อใครกลัวกันแค่นี้เองดูก็ดูสิ รอที่นี่ฉันจะซื้ออะไรก่อน ฉันกลัวมาก อย่ากลัวเลยที่รัก มันเป็นของปลอมทั้งหมด หืม เอ๊ะ อ๋า เป็นไงบ้าง เธอกรีดร้องและโยนตัวเองเข้ามาในอ้อมแขนของนาย เคล็ดลับที่ฉันสอนนั้นค่อนข้างดีใช่ไหม อ๋อ